สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 พฤษภานะคะเช้านี้อากาศครึ้มๆเรามีนัดรับรถส่งรถกันให้กับพี่ดอนเลยค่ะเนี่ยค่ะลูกค้าที่น่ารักของเราวันนี้
ครับสวัสดีครับ
พี่ดอนมาจากไหนคะ
มาจากตำรวจครับผม
ตำลุนะคะ
ครับ
ลูกค้ามาจากตำลุแล้วทีนี้พี่ดอนเป็นยังไงบ้างคะรถสวยไหมถูกใจไหม
สวยครับสวยถูกใจครับผม
โอเคคันนี้เป็นรีโวปี 2018 นะคะ มีตู้ทึบด้วยนะคะ สามารถเอาไปประกอบอาชีพทำมาหากินต่อได้เลย
อ่า
ตัวนี้ของพี่ดอนก็คือใช้ระยะเวลาการดำเนินเรื่องนานไหม
2 วันครับผม 2 วันรู้ผลครับ
2 วันรู้ผลค่ะ อนุมัติทันทีนะคะของพี่ดอน แล้ววันนี้พี่ดอนมาออกรถที่ร้านติงลี่เบคค่ะ พี่ดอนใช้เงินออกรถกี่บาทคะ
0 บาทครับผม
อีกรอบนึง
0 บาทครับ
0 บาทเห็นไหมคะ วันนี้มาออกรถที่ร้านพี่ดอนไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยแถมเฮียใจดีฟรีค่าน้ำมันให้อีกใช่ไหมพี่
ครับ แต่ 1,000 บาทครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเฮีย
ร้านติงลี่เบคาใจดีนะคะรถสวยรถบ้านถูกใจออกรถฟรีดาวน์0 บาทมีจริงที่ติงลี่เบคานะคะ วันนี้พี่ดอนเป็นอีกหนึ่งเสียงให้กับเราที่ออกรถที่ร้านเราฟรีดาวน์0 บาท จริงไหมคะพี่
จริงครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวตุ้มขอตัวไปส่งรถให้พี่ดอนก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันรอบหน้าตุ้มจะส่งรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ